ฝนตก ฝนตกพี่น้อง <laughs> ย่างเลาะนาเข้ามาฝนมาตก เบิ่งเปียงละน้ำท่วม สิท่วมกระท่อมน้อยริมสระละพุ่น โทษ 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 ตกโพดตกเกิน ใต้แข้งๆ นี่ล่ะ ถ้าพัดเฮ็ดขุดสายแง่มา หนแต่มีน้ำ หนที่มีน้ำท่วมฮอดพี้ บางมื้อก็ท่วมกระท่อมน้อยริมสระนี่นะ ลุยน้ำเข้าไปนั่ง โอ้ <laughs> ดีก็ดีโพดดีเกินพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ ได้เดคอออก หน้าต่างกระท่อมบ่ ต้นไม้ต้นอะไรก็อยู่ในน้ำเขามีเด้ วันบ่เปียงดอก วันแทนบักพร้าวซุมริมสระน้ำท่วมเบิด เนาะ ฟ้าฝนชลทามันดีเนาะพี่น้อง ต้นไม้ต้นอะไรก็ชุ่มชื่นดีโพด บรรยากาศสดๆ เวลาเที่ยง เริ่มตกมาตั้งแต่ 5 โมงกว่า เข้าฮ่มทันพอดี มืดตึ๊บเลย มันเดตะคอออกกระท่อมได้แล้ว ย่างเลาะใส่บ่ได้นั่น <laughs> ฝนตก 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 ธรรมดา ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ เฮ็ดจั่งใด ห้ามบ่ได้ดอก ห้ามฟ้าห้ามฝนตก มันออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ ย่างวนเวียนอยู่ในกระท่อมนี่ล่ะ โอ้ เห็นไดเนาะ บ่ทันเอาน้ำใส่โอ่งดอก ฝนสิเบิดพุ้นละ น้ำนี่ให้ว่าท่วมคันแทอีกละ เนาะ มีฟ้ามีฝนเสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้องขึ้นจนเห็น บรรยากาศฟ้าฝนชลทา ทางภูเม็งก็มืดตึ๊บ เดี๋ยวไปเห็นน่ะ ใบๆ โดดไปให้ โอ้ เนาะ ฝนตก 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 ฝนตก